อ่าครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้ซิมประกบ iPhone สี่ เอส Rebel iOS นะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับคนที่ยังเซตไม่เป็นวิธีการทำยังไงนะครับ ในชุดนี้เนี่ยจะประกอบด้วย ตัวนี้นะครับ ตัวเรียกว่าแผ่นประกบซิมพร้อมถาดนะครับ แล้วก็ตัวซิมเปล่าๆสีขาวๆอันนี้นะครับ ใช้ในการเซตครั้งแรกสำหรับ การตั้งค่านะครับ สำหรับเครื่องที่เราเอามาวันนี้นะครับ ก็จะเป็น iPhone สี่ เอส iOS เจ็ด นะครับ ก็มาดูโมเดลก่อนนะครับ แอล แอล นะครับ เป็นของอเมริกานะครับ <coughs> วิธีการนะครับเราทำยังไงนะครับ วิธีการของเราก็เริ่มต้นนะครับ จาก การเอา ถาดซิมเดิมออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ ใช้ ถาดซิมใหม่ของไอ้ตัวนี้แทนนะครับ แกะออกมานะครับ มา วิธีการใส่นะครับ เราก็เอา ตัวแผ่นประกบซิม นะครับ มาวางซ้อนกับไอ้ซิมเปล่าสีขาวนะครับ ซ้อนกันมาแล้วก็เอาไปใส่ที่เครื่องนะครับ ใส่เข้าไป นะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับเป็นโมเดล แอล แอล นะครับ ก็จะเลือก เอ ที แอนด์ ที นะครับ Sprint Verizon เอ ยู อ่า ตามนี้นะครับ ก็ถ้าของเรามีเครือข่าย ก็เลือกตามชื่อเครือข่ายได้เลยนะครับ แต่ถ้าของเราไม่มี ก็จะมาเลือกคำว่า Other Carrier กันนะครับ Other Carrier อ่าถ้าเราเลือกช้านะครับ ก็อาจจะต้อง จิ้มออก ใส่เข้าไปใหม่นะครับ อันนี้เครื่องนี้ของผมจริงๆเป็น เอ ที แอนด์ ที นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะใส่วิธีการ Other Carrier ให้ดูนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ เลขของ เอ ที แอนด์ ที หนึ่งสาม ศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ได้ตามนี้กด send นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้เรากด accept นะครับ อ่ะพอกด accept นะครับเน้นๆก็เอาให้ทันหน่อยหนึ่งนะครับ นะครับ Other Carrier นะครับ นะฮะอ่ะกดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ มันอาจจะดับไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดแล้วเปิดเครื่องใหม่นะครับ ปิดไป นะครับ ปิดแล้วก็เอาซิมตัวนี้ออกนะครับ อืม แล้วก็เปิดเครื่อง นะก็รอเครื่องปิดก่อนนะครับ เครื่องปิดดีแล้วก็เปิดเครื่องใหม่ ส่วนเราก็เอาซิมตัวนี้ออก นะครับ สีขาวออกไปวางไว้ แล้วก็เอาวงจรเนี่ยอยู่นะครับ คราวนี้ก็มาซ้อนกับเรา ก็สอนให้มันรู้ว่าเราจะจำลองไอซิมทูเนี่ยนะครับ ให้เป็นซิม เอ ที แอนด์ ที นั่นเองนะครับ เมื่อกี้การสอนนะครับ ใส่เข้าไปได้ตามนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปในช่อง มา ใส่เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปแล้วเราก็รอวงจรทำงานนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า searching อย่างนี้นะฮะ ขณะที่มันขึ้น searching เรามาดูว่ามันหลอกสำเร็จหรือว่าโค้ดของเราถูกหรือเปล่านะครับ ก็จะมี ในบรรทัด ถ้าเป็นเมนูไทยชื่อผู้ให้บริการก็ จะเป็นตรงกับที่เราตั้งนะครับ ผมใส่เลขของ เอ ที แอนด์ ที นะครับ มันก็จะออกมาเป็น เอ ที แอนด์ ที ถ้าเราเลือก SoftBank มันก็จะขึ้นเป็นภาษาญี่ปุ่นประมาณว่า SoftBank นะครับ ถ้าจะตามนี้นะครับ เราก็จะพบว่าสัญญาณ มาแล้วนะครับ ตอนนี้ สัญญาณมาเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้งานได้ละ มีสัญญาณนะครับ สำหรับ ซิม ทู ก็จะดีนะครับ ตรงที่ สามจี มันจะขึ้นง่ายๆนะครับ พอเป็นซิมที่วิ่งกับ สองพันหนึ่ง ได้ด้วย แล้วก็ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ ไอตัวซิมประกบตัวนี้จะชอบกับ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราปิด Wi-Fi ไปนะครับ แล้วก็มาเปิด สามจี ก็จะขึ้นมาได้นะครับ อย่างนี้นั่นเอง อ่ะโอเคฮะเป็นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับของการใช้ แผ่นประกบซิมนะครับนั่นเอง สำหรับคนที่ยังไม่มีสัญญาณนะครับ อาจจะเป็นพวกซิมที่วิ่งบน สองพันหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีแพท ให้ลงนะครับต่อไปนะครับ ดูวิดีโอถัดไปได้นะครับนั่นเอง นะครับสำหรับคนที่สัญญาณไม่มาเพราะใช้ซิม เป็นพวกซิมใหม่ นะครับ วิ่งแต่ สองพันหนึ่ง อย่างเดียวนะครับทำยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับอ่ะโอเค อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม